คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณมีเครื่องปริ้น เอช พี รุ่นที่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ คุณก็สามารถสั่งปริ้นได้จากทุกที่ทั่วโลก เพียงแค่มีแอป HP Smart เราจะสอนคุณตั้งแต่เริ่มต้นติดตั้งเลย ใช้แอป HP Smart เพื่อสั่งปริ้นจากทางไกล เริ่มต้นด้วยดาวน์โหลดแอป HP Smart สำหรับผู้ใช้ iOS สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store ส่วนผู้ที่ใช้ Android สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store พร้อมกับดาวน์โหลด เอช พี Service Plugin สมัคร เอช พี Account ให้เรียบร้อย ตามรายละเอียดที่แอปกำหนด จากนั้นเลือกให้โทรศัพท์ของคุณเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่โชว์ชื่อรุ่นเครื่องปริ้น กลับมาเข้าแอป HP Smart แตะที่รูปเครื่องปริ้นของคุณ เลือก Advanced Setting เลือก Network ตามด้วย Wireless และ Wireless Setup Wizard แตะโอเค เลือก Visit this website แตะ Next เลือกให้เครื่องปริ้นของคุณ Connect กับ Wi-Fi บ้าน จากนั้นกด Next เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว แตะ Finish จากนั้นเปลี่ยนให้โทรศัพท์มือถือของคุณกลับมาเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้าน เปิดแอป HP Smart ขึ้นมา จากนั้นเลือกแตะที่เครื่องปริ้นของคุณ เลือก Advanced Setting เลือก Web Service Web Service Settings ตามด้วย Setup ขั้นตอนนี้คือการเชื่อมต่อเครื่องปริ้นเข้ากับคลาวด์โดยใช้โทรศัพท์ของคุณเป็นสื่อกลาง แตะ Continue เลือกโอเค เครื่องปริ้นของคุณจะทำการปริ้น Info Page ที่มีโค้ด สิบหก หลักออกมาอัตโนมัติ จากนั้นนำโค้ด สิบหก หลักนี้ไปกรอกในเว็บไซต์ เพื่อเชื่อมต่อเครื่องปริ้นกับคลาวด์คุณสามารถเข้าเว็บไซต์ เอช พี สมาร์ท ดอท คอม เพื่อกรอกโค้ด โดยสแกน คิว อาร์ นี้เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลย เมื่อสแกนแล้วจะเข้าสู่เว็บไซต์ เอช พี จากนั้นทำการ Sign in เอช พี Account กรอกโค้ด สิบหก หลักที่ได้มาจากการ Print Info และกด Add เพียงเท่านี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลเครื่องปริ้นแค่ไหนก็สั่งปริ้นได้ นอกจากฟังก์ชันสั่งปริ้นทางไกล คุณยังสามารถใช้แอป HP Smart เพื่อทำการสแกน เซฟ และปริ้นได้อีกด้วย เพียงเข้าแอป HP Smart เลือก Camera Scan ทำการถ่ายรูปเอกสารที่ต้องการ คุณสามารถแต่งเติมหรือเลือกพื้นที่ส่วนที่ต้องการได้ตามใจ คุณสามารถเลือกได้ว่าจะนำเอกสารนี้ไปเซฟไว้ในคลาวด์ในเครื่อง แชร์ไฟล์ให้คนอื่น หรือจะสั่งปริ้นก็ทำได้ ด้วยแอป HP Smart สแกน เซฟ ปริ้นได้ง่ายๆ ผ่านมือถือ ถ้างานที่คุณต้องทำเป็นงานซ้ำๆ แต่เน้นความละเอียดและจดจ่อให้แอป HP Smart ช่วยคุณสิ เพียงแค่เปิดแอป HP Smart เลือก Shortcuts แตะ Get Started เพื่อสร้าง Shortcuts ให้เหมาะกับแต่ละงานของคุณ เพิ่มความสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น เช่นการตั้งค่ารายละเอียดการปริ้น การส่งอีเมล หรือการเซฟ เมื่อตั้งค่าเรียบร้อย จากนั้นกดเซฟ ไม่ว่าการทำงานของคุณจะเป็นแบบไหน หรือมีมากมายยังไง ก็สร้าง shortcut เก็บไว้ เมื่องานมาก็เลือก shortcut ที่เหมาะสม เพื่อทำงานต่างๆ แทนคุณได้เลย อย่าลืมเมื่อซื้อเครื่องปริ้น เอช พี สามารถใช้งานได้อย่างครบครันทุกฟังก์ชัน เพียงดาวน์โหลดแอป HP Smart ไม่ว่าฟังก์ชันไหนก็ครบจบในมือถือ